สวัสดีค่ะ วันนี้ไม้แขวนเสื้อที่บ้านเราเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าไม่ได้ใช้บางอันเราก็เลยเอามาใช้ในการปลูกต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไม้แขวนเสื้อแบบนี้เนี่ยสามารถปลูกอะไรได้ค่ะ ที่คิดไว้ก็คืออยากจะปลูกเคราฤาษีเนี่ยให้แบบว่าเป็นม่านนะคะ แบบยาวๆเป็นแผงๆเอาไว้ดักฝุ่นเอาไว้สวยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะปลูกออกมาในรูปแบบไหนค่ะ โดยใช้ไม้แขวนเสื้อนี่แหละค่ะ หลังจากที่ได้ไม้แขวนเสื้อมานะคะ ดาวก็จะไปเอาตะข่ายตัวนี้ของดาวนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตะข่ายที่เอาไว้กันดักอะไรได้หลายอย่างนะคะ สมัยก่อนนี้ก็คือเอาไว้ดักพวกไก่ไม่ให้มาคุ้ยเขี่ยต้นไม้ค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็เอามาตัดเลยค่ะ เอาไม้แขวนเสื้อเราลองทาบดูนะคะ นี่เอาไม้แขวนเสื้อทาบดูแล้วทีนี้เราก็ตัดตามรอยไม้แขวนเสื้อ ความยาวเนี่ยก็ให้สักประมาณสักหนึ่งนิ้วค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ตัดเลย อันนี้ก็คือเราตัดตามรอยไม้แขวนเสื้อนะคะ ไม้แขวนเสื้อเรายาวเท่าไหนก็ตัดยาวตามนั้นเลยค่ะ นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ แบบนี้ทีนี้เราก็เอามาทาบเลยค่ะ ทาบกับไม้แขวนเสื้อเราแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้สายรัดนะคะ รัดกลาง รัดหัวท้ายกลางนะคะ ถ้าสายรัดเล็กๆมันจะรัดง่ายนะ อันนี้เรามีไซส์เดียวก็เป็นไซส์แบบนี้เลยมันใหญ่ไปหน่อยนะคะ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันมันสามารถดึงได้นะคะ หัวกลางท้ายเนี่ยค่ะ สามารถดึงให้ตึงได้เลยนะคะ นี่ เมื่อได้แบบนี้ทีนี้เราก็จะตัดค่ะ ตัดออก เราก็จะได้มาแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็เอาเคราฤาษีที่เราจัดการไว้ค่ะ เสียบตามรูเลยนะคะ จะเอาแบบว่ารูบนหรือว่ารูล่างอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะ เดี๋ยวเอารูข้างบน บนนี้นะคะ ใส่ลงไป ก็เอาตรงเคราฤาษีเล็กๆเนี่ยเสียบลงไปในรู แล้วก็ดึง ดึงให้ส่วนที่เป็นใบของเขาเนี่ยค้างค่ะ แล้วดึงกลับแค่นี้เอง ทีนี้เขาก็จะค้างรูแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีเคราฤาษีเยอะๆนะคะ ก็เสียบได้หลายๆรูเลยค่ะ จะได้ดูหนาๆนะคะ อันนี้เราก็จะเสียบให้ดูแบบเร็วๆไปเลยค่ะ มันง่ายมากๆนะคะ เคราฤาษีเราก็หาที่ยาวๆไว้เลยค่ะ ถ้าเคราฤาษีเราหนาๆนะคะ ก็เอาเสียบแบบหนาๆได้เลยนะคะ ม่านเคราฤาษีที่เราได้เนี่ยจะได้ดูหนาๆเลยค่ะ อันนี้เราก็ใช้เป็นกระจุกกระจุกนะเสียบซ่อมแซมส่วนไหนที่แบบว่ายาวไม่พอเราก็เสียบให้หนาๆไปเลยนะคะ แบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ม่านนะคะที่ทำจากไม้แขวนเสื้อแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาที่แขวนกันเลยค่ะ อันนี้เราก็จะแขวนไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปหาที่แขวนแบบว่าในบ้านค่ะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะ มีเคราฤาษียาวๆ ก็สามารถเอามาทำได้นะ เอามาแขวน ถ้าทำหลายๆอันเราก็ว่าสวยไปอีกแบบนั้นสำหรับเคราฤาษีอันนี้ก็ทำไว้ตรงหน้าต่างหรือว่าประตูก็ได้นะคะ ไว้กันฝุ่นดักฝุ่นได้ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองลองทำตามกันดูนะคะ กับวิธีนี้สวยแปลกง่ายไปด้วยค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ